ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประดับเครื่องหมายยศให้ผู้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนของหน่วย เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกิตศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้ผู้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนจำนวน ห้า นาย คือ หนึ่ง ร้อยโทชาญยุทธ ผาสุขล้ำ สอง จ่าสิบโทไมตรี พรหมสุภา สาม สิบโทนฤดล ฮดฤาชา สี่ สิบโทอดิศักดิ์ โค้วเจริญสุข และ ห้า สิบตรีกฤษณพล รัตนพันธ์ ซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการแต่งตั้งยศของข้าราชการทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความประพฤติดีและมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์แล้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน